สวัสดีครับ เผยสภาพคริสอูในห้องขังต้องอยู่อย่างแออัด หลังจากกลายเป็นข่าวฉาวที่ทำเอาชาวเน็ตต่างก็ตะลึงไปตามๆกัน กับการที่นักร้องไอดอลดังอย่างอูอี้ฝานหรือคริสอู อดีตสมาชิกวง อี เอ็กซ์ โอ เจอข้อหาหนักถึง เก้า ข้อหาด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล่วงละเมิดทางเพศผู้เยาว์ ติดสินบนทางเพศ บันทึกภาพกิจกรรมทางเพศ บังคับเซ็กหมู่ หรือแม้แต่การใช้ยาเพื่อขืนใจนะครับ โดยขณะนี้เจ้าตัวอยู่ระหว่างถูกควบคุมตัวเพื่อสอบสวนสืบสวน ซึ่งก็โดนกักตัวอยู่ที่ศูนย์กักกัน ไบจิ้งเฉาหยาง จนกว่าจะมีการดำเนินการเพิ่มเติมนะครับ ภาพถ่ายล่าสุดของศูนย์กักกันได้ถูกเปิดเผยทางโลกออนไลน์ ซึ่งก็พบว่าภายในมีลานขนาดใหญ่ มีต้นไม้มากมาย ซึ่งก็ยังคงมีแฟนๆที่ยังเชื่อมั่นในตัวของคริสอู ยืนรออยู่ด้านนอกบ้าง พร้อมกับขอเยี่ยม ซึ่งชาวเน็ตจีนยังบอกด้วยว่า แฟนคลับบางคนมองว่าเป็นครั้งแรกที่รู้สึกได้ใกล้ชิดมากขึ้น เพราะมีเพียงแค่กำแพงกั้น นอกจากนั้นภายในห้องกักกัน ถูกระบุว่าจะมีคนที่ถูกคุมขังอยู่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบแปด คน ซึ่งก็ค่อนข้างแออัด ผู้ต้องขังทุกคนก็ต้องสวมเสื้อกั๊กสีน้ำเงิน และต้องทำงานนะครับ ทำความสะอาดเล็กๆน้อยๆ ส่วนจากภาพที่ถูกนำมาเผยแพร่ภายในวงกลมสีแดงก็คาดว่าน่าจะเป็นคริสอูนะครับ อย่างไรก็ตามยังไม่มีการยืนยันอย่างแน่ชัด เพราะภาพค่อนข้างเบลอเกินกว่าจะยืนยันตัวตนได้ ในขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าเนื่องจากคริสอูเป็นคนดัง และคดีเป็นที่สนใจของประชาชน เขาจะถูกแยกตัวไปขังเดี่ยวระหว่างรอขึ้นศาลพิจารณาคดีก็ได้ จากคดีที่เกิดขึ้นของคริสอูก็ทำให้วงการบันเทิงจีนค่อนข้างเดือดกันอยู่เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งหนังสือพิมพ์ของจีนยังได้ให้ข้อคิดกับคนดังด้วยว่า คนที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในจีนจำเป็นต้องมีวินัยในตนเองให้มาก ยิ่งมีชื่อเสียงมากเท่าไหร่ก็ยิ่งต้องปฏิบัติตัวตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดมากขึ้นเท่านั้น การถือสัญชาติอื่นก็ไม่ใช่เกราะคุ้มกัน ชื่อเสียงโด่งดังก็ไม่ได้ทำให้รอดพ้นจากกฎหมาย ผู้ที่ทำผิดกฎหมายก็ต้องได้รับโทษตามที่กฎหมายกำหนด นี่ก็คือข่าวล่าสุดของอูอี้ฟานนะครับ ก็มาติดตามสถานการณ์ข่าวๆกันต่อไปนะครับ